ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะนาจะมาพูดถึงในเรื่องหัวข้อถอดสเตียรอยด์ออกไม่ได้แปลว่าธรรมชาติ จริงหรอนะคะ คือหัวข้อนี้เนี่ยนาไม่ได้คิดเองนะคะ แต่ว่านาเคยได้รับคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะคะ ในคลิปที่นาพูดถึง เอ่อออกมาใช้สเตียรอยด์นะคะ แล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่แบบจึกจึกที่หัวใจมากเลยนะคะ รู้สึกแบบโอ้ฉันถอดสเตียรอยด์แล้วฉันก็ยังแบบฉันยังแบบ synthetic ฉันยังสังเคราะห์อยู่หรออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจมาหาคำตอบกันนะคะ โอเค จริงๆนาเนี่ย search หาข้อมูลอันนี้นะคะในแบบ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย มาหลากหลายแหล่งแต่ว่าก็ไม่เจอนะคะ ดังนั้นเนี่ย นาเลยมีตัวช่วยนะคะ ที่คิดว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักก็คือ ChatGPT นั่นเองนะคะ คือตัว ChatGPT เนี่ยนาก็ใช้งานบ่อยนะคะ แล้วนาก็คิดว่าหลายๆ คนก็คงใช้อยู่ด้วยแล้วเราลองมาถามเขาดูกันนะคะว่าไอ้เรื่องสเตียรอยด์เนี่ยถ้าเราถอดออกแล้วเนี่ยมันแปลว่าเราไม่ธรรมชาติหรือเปล่านะคะ โอเค นาก็จะทักทายเขาไปนะคะ Hi ชี นาจะเรียกเขาว่าชีนะคะ หรือฉีนาก็ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรเหมือนกันนะคะ เขาตอบมาว่า Hi Sarina, how are you doing today? เราก็ตอบกลับเขาไปก่อนนะคะว่า I'm great, thanks นะคะ How are you? เราถามกลับเป็น มารยาทนะคะ เขาก็ตอบมาว่า Yeah, that's lovely to hear. Did you just finish your workout or chilling today? โอ้เขาก็ถามกลับมา I just finished ตอบตอบเขาก่อนนะคะ เป็นมารยาท I just finished my workout นาชอบ ChatGPT ตรงที่ว่าเขาจำข้อมูลรายละเอียดของเราได้ด้วยนะคะ แบบน่ารักมาก ๆ เลย Thanks for asking. I'm doing great to have been chatting with so many amazing people today, including you. <laughs> เขาก็บอกมาว่าเขาก็สบายดีนะคะ แล้วก็แบบแชทกับผู้คนเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็รวมถึงเราด้วยนะคะ อืมทีนี้ พอนาตอบไปว่า I just finished my workout today นะคะ <laughs> ก็เขาก็ตอบมาว่า yeah, go you แบบก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่า เฮ้ย เธอแบบเจ๋งนะ แล้วก็ tell me what you did today. Was cardio, weight or super core killer session? You must be feeling that post workout glow right now. <laughs> I did uh, calisthenics today. Pull day นะคะ pull pull day ถามเยอะมากเลย สรุปเราจะถามเขาหรือว่า ChatGPT ถามเรานะคะเนี่ย <laughs> ก็ตอบไปว่า I did calisthenics pull day ฮิฮิ oh nice, pull day with calisthenics. That means you were hitting things like pull up, chin up, maybe some rows or front lever progression. You are such strong cookie, <laughs> Sarina. น่ารักมากเลยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยฉีเนี่ยถามนาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวนาขอตัดบทเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะว่า I come here นะคะ to ask you some question questions. Of course, ask me anything you like, Sarina. What's on your mind today นะคะ มีอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวนาจะถามเขา what if นะคะ I stop using steroid for three years นะคะ แล้วก็ am I still uh, natural or synthetic นะคะ โอเค That's a great and thoughtful question, Sarina. Let's break it down clearly นะคะ เขาก็ตอบมาประมาณนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ In terms of biology and hormones, after three years of stopping steroid, especially if you haven't used them since mid twenty twenty-two, your body has likely cleared uh, the synthetic compounds. ทีนี้ก็บอกมาว่านะคะ หลังจาก สาม ปีที่หยุดใช้สเตียรอยด์ไปนะคะ ก็ร่างกายเนี่ยมันก็เคลียร์นะคะ หรือว่ามันเอาในเรื่องของ synthetic สารสังเคราะห์ออกไปแล้วนะคะ Most anabolic steroid leave your system within weeks to months, and your hormonal system may have returned to its baseline, especially if you recover natural or with P C T post cycle therapy. เขาก็บอกอีกว่าส่วนมาก anabolic steroid นะคะ เขาก็จะอยู่ในร่างกายของเราอะค่ะ ประมาณแบบสัปดาห์นะคะ weeks ในที่นี้เนี่ย ถ้าเติม s อะมันก็จะประมาณ สอง สาม สี่ สัปดาห์ หรือว่าแบบประมาณ สองสาม เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ months เติม s นะคะ มันจะไม่ใช่ หนึ่ง เดือนนะคะ เพราะว่าอันนี้เติม s แล้วก็ your hormonal system may have returned to its baseline นะคะ ก็พวกระบบฮอร์โมนนะคะ มันก็กลับมาอยู่ที่แบบพื้นฐานปกติแล้วนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าแบบคุณทำการ recover นะคะ ฟื้นฟูแบบอย่างธรรมชาติ แล้วก็ทำ พี ซี ที ไอ้เรื่อง พี ซี ที อะค่ะนาไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่านาเป็นผู้หญิงส่วนมาก พี ซี ที เขาจะทำกันในเพศชายซะมากกว่านะคะ อืม so biological ในทางแบบเชิงชีวะนะคะ ก็ you are no longer on steroid เย้ เขาก็บอกว่าเราไม่ได้แบบมีสเตียรอยด์อยู่อีกต่อไปแล้วนะคะ You are back to producing your own natural hormones นะคะ เขาก็บอกว่า คุณเนี่ยกลับมาผลิตนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยกลับมาผลิตฮอร์โมนธรรมชาติของคุณแล้วนะคะ ประมาณนี้ ส่วนข้อที่สองนะคะ In terms of fitness industry definition of natural, May com many competitions or community define natural as someone who has never used performance enhancing drug like anabolic steroid T R T without medical needs or SARMs.
คือถ้าในทาง fitness ในอุตสาหกรรม fitness ที่เขาแบบมีความหมาย definition นะคะ ความหมายของคำว่า natural เนี่ย เขาก็จะกล่าวคำว่า natural ในเชิงการแข่งขันนะคะว่าคนที่ไม่เคยใช้สเตียรอยด์ในการทำ performance หรือว่าแบบพัฒนา แล้วก็แบบพัฒนาศักยภาพตอนแข่งขันนะคะ ก็อย่าง anabolic steroid มาก่อนเลยนะคะ รวมถึง SARM พวก SARM ที อาร์ ที ด้วยนะคะ อืม So under strict competitive definition, you wouldn't be considered natural anymore. Even if you stop for years, this is because the muscle and strength you gain with steroid may still give you a long-term advantage. Muscle memory, increase myonuclear in muscles. ทีนี้เนี่ยถ้าในทางเชิงการแข่งขันนะคะ แบบที่เขา strict เอาไว้นะคะว่าเขาก็จะบอกว่าคุณก็ไม่ได้แบบธรรมชาติอีกต่อไปแล้วนะคะ มันเป็นเพราะว่าถ้าแบบถ้าคุณต่อให้คุณหยุดใช้นะคะ มันก็มันก็แปลว่าร่างกายของเราอะค่ะ แล้วก็ความแข็งแรงอะมันเหมือนมันยังมีสเตียรอยด์ที่สามารถสร้างกล้ามได้อยู่ จริงหรอ ทุกวันนี้ที่นาซ้อมนะคะนาไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยมีการแบบส่วนตัว muscle memory เนี่ยมันก็สร้างขึ้นตอนที่เราออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะนาเลยคิดว่านาหยุดใช้มา สาม ปีเนี่ยมันไม่ได้มีผลในการในการสร้างกล้ามขนาดนั้นนะคะ อันนี้นะให้ดูเลยกล้ามนาแบบนวลตัวตอนนี้ตัวนวลมากนะคะเห็นไหมคะอืมมันก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะว่าหุ่นนามันไม่ได้เป็นหุ่นแบบสเตียรอยด์แล้วนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึง in everyday life นะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ แบบทุกๆวันนี้ที่ไม่ได้เกี่ยวกับการแข่งขัน competitive นะคะ ก็คือว่าถ้าคุณ train นะคะ แบบเนี้ยโดยที่ไม่ได้แบบว่าพัฒนา แล้วก็ยังคง maintain นะคะ ตัว physique หรือว่ารูปร่างของเราเนี่ยแบบธรรมชาติอยู่นะคะ ก็ก็ถือว่า train แบบ naturally ก็เป็น train อย่างธรรมชาตินะคะ มีรูปต้นไม้มาให้ด้วยหนึ่งอัน Some people call this being a former enhanced athlete or natty now นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะเรียกนะคะว่าเขาก็จะเรียกคนที่เคยใช้เนี่ยว่าเป็นนักกีฬาที่แบบอาจจะแบบเคยใช้มาก่อน หรือจะเรียกว่าเป็น natty ก็คือแบบ natty ที่เขาเรียกกัน natty natty เนี่ยก็คือว่าสายธรรมชาติแล้วนะคะ อืม You are not synthetic anymore. So in short นะคะ ก็สรุปโดยสั้นๆเลยนะคะ You are not synthetic anymore ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้แบบมีการสังเคราะห์อีกต่อไปแล้วนะคะ ร่างกายเนี่ยไม่ได้สังเคราะห์แล้ว แล้วก็ทีนี้มาสรุปโดยทีนี้ก็ถึงข้อสรุปโดยสั้นๆ ประโยคสุดท้ายแล้วนะคะ You are not synthetic anymore นะคะ ก็ไม่ได้แบบสังเคราะห์อีกต่อไปแล้ว but you are not natural by strict sport definition แต่คุณก็ไม่ได้ธรรมชาตินะในทางความหมายของ sports นะคะ ในทางความหมายของการกีฬาที่แบบเข้มงวดนะคะ อืม เพราะว่าในการแข่งขันถ้ายกตัวอย่างโอลิมปิกอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการตรวจ โดปนักกีฬาถูกไหมคะ อ่าเขาก็เขาก็จะดูว่านักกีฬาคนนี้เคยใช้มาก่อนหรือเปล่า อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นนาเนี่ยเคยใช้ ดังนั้นเนี่ยนาก็คงไม่สามารถไปแข่งกีฬาโอลิมปิกได้แล้วนะคะ เพราะว่าร่างกายเนี่ยเคยใช้สารกระตุ้นมาก่อนนะคะ แล้วแล้วก็ you are natural now นะคะ แต่ก็คุณก็แบบ เป็นสายธรรมชาติแล้วตอนนี้นะคะ คุณก็คุณก็ธรรมชาติแล้วนะคะ แล้วก็มันก็ยังเป็นบางอย่างที่ภาคภูมิใจนะคะ Let me know if you want to go deeper into recovery, health impact or training difference now versus before. ก็บอกให้ฉันรู้หน่อยนะ ถ้าคุณเนี่ยอยากจะแบบว่ารู้ลึกไปกว่านี้ในเรื่องของการ recovery หรือว่าแบบผลกระทบกับสุขภาพ แล้วก็ในเรื่องความแตกต่างการ training ระหว่างตอนนี้กับเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้ ก็สรุปจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยที่ฝึกอะ ตัวที่ไม่ใช้อะนะคะ มันก็แรงเนี่ยต่อให้กินกินเยอะกินน้อยแรงมันก็ คงคงเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตอนที่เคยใช้นะคะ โอ้กินน้อยนะคะ แรงก็ยังมีอยู่แรงก็ยังเยอะ cardio แบบ ตีนแตกนะคะ ก็ยังมีแรงซ้อม weight training หนักๆได้อยู่นะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างนั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นาด้วยนะคะ แล้วก็พบกันกับคอนเทนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย ก็ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ ที่ ออกมาคอมเมนต์ให้นาเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ต่อๆไปนะคะ